Ah, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน ดับเบิลยู บี Barista Ratio ของเรานะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเมนู อเมริกาโน่แสนอร่อย ก่อนอื่นพวกเราขอแนะนำวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ
วัตถุดิบของพวกเราประกอบไปด้วย หนึ่ง กาแฟสด หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร คิดเป็น สิบเอ็ด ส่วน สอง น้ำเปล่า เจ็ดสิบ มิลลิลิตร คิดเป็น เจ็ด ส่วนค่ะ เราจะได้ของเหลวรวม หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร คิดเป็นอัตราส่วน สิบเอ็ดต่อเจ็ด ค่ะ
เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก เราตวงกาแฟ ยี่สิบ กรัม หรือ สอง ช้อนโต๊ะ ใส่เครื่องชงเพื่อแยกกากกาแฟให้ได้เบสกาแฟ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร ขั้นตอนต่อไป ใส่กาแฟ และน้ำแข็งให้เต็มแก้ว ขั้นตอนสุดท้าย ใส่น้ำเปล่าให้เต็มแก้วค่ะ นี่นะคะคือน้ำตาลสดของดีประจำอำเภอวัดโบสถ์ของเราเลยค่ะ ซึ่งเป็นน้ำตาลสดแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่คู่กับวัดโบสถ์มายาวนานมากกว่า หนึ่งร้อย ปี สามารถทำมาเป็นน้ำตาลสด น้ำตาลโตนดได้เลยค่ะ ซึ่งเป็นสารแทนความหวานของเครื่องดื่มต่างๆของ WB Café ของพวกเราค่ะ ถ้าท่านใดสนใจกิจกรรมของพวกเรา สามารถเข้ามาดูพวกเราได้ที่เพจ WB Café ของพวกเราเลยค่ะ ถ้าท่านใดชอบความหวานของน้ำเชื่อม สามารถแทนน้ำตาลสด สิบ มิลลิลิตร ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ